มันก็เต็มสำนักงานโดยเฉพาะอย่างทุกวันนี้สำนักงานปปชฉะเชิงเทราเราอะครับยังเป็น เช่าอาคารอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่สะดวกเก็บ กระดาษของทุกท่านขนาดนั้นแล้วอย่างเช่นกรณีที่ ผู้บริหารที่มีหน้าที่อะครับต้องมายื่นพ้นอย่างเงี้ยเขาจะมาขอว่าเอ้ยขอคัดตัวที่เข้ารับตำแหน่งได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็มีก็คัดได้แหละครับก็มันจะมีขั้นตอนอยู่ก็คือต้องมาทำบันทึกขออะไรเงี้ยแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องขึ้นไปหาว่ามันอยู่ไหนแบบเนี้ยครับว่า ของท่านอยู่ตรงไหนตรงไหนซึ่งก็ มันก็ยุ่งยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบตรงเนี้ยเราก็จะช่วยกันก็คือสามารถที่จะดึงข้อมูลจากวาระก่อนๆในระบบได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้มีหน้าที่ยื่นเนี่ยก็จริงแต่ว่าอยากให้ช่วยฟังด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยเราสามารถที่จะให้ คนช่วยได้แบบว่าเจ้าหน้าที่ช่วยกันหน่อยหรือว่าให้ญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานนะครับช่วยในนี้มีใคร มี Facebook ไหมครับผมทุกคนมี Facebook ไหมเอ่ย เพราะว่าอย่าง Facebook อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้อีเมลนะครับเนาะมันก็คล้ายๆกันก็ ตัวเนี้ยมันก็จะใช้อีเมลเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็คล้ายๆ LINE อย่างเช่นเราส่งสวัสดีวันจันทร์อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันก็คือเหมือนกัน เอารูปภาพจากในเครื่องอัปโหลดลงไปอย่างเงี้ยครับก็คล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในช่วงเช้านี้เราจะพูดถึงแค่ตอนการขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยอาจจะมีพูดถึง รายละเอียดต่างๆในแต่ละรายการนะครับเพราะว่ามันจะมีทรัพย์สินก็คือทรัพย์สินกับหนี้สินนะครับตอนขั้นตอนแรกเราก็จะพูดในเรื่องของ การลงทะเบียนก่อนนะครับ
nacc.go.th ผ่านระบบการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหรือ ODS ขั้นตอนแรกเริ่มจากการจัดเตรียมความพร้อมของข้อมูลและเอกสารประกอบในรูปไฟล์เอกสารได้แก่ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ยื่นและผู้ที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี สแกนเอกสารประกอบทุกรายการในรูปแบบไฟล์เอกสาร ขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียน คลิกที่ลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน คลิกที่ลงทะเบียน ระบบจะส่งรหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่านเพื่อยืนยันทางอีเมล เปิดอีเมลที่ได้รับตอบกลับ จากนั้นคลิกที่ข้อความ คลิกที่นี่ หรือลิงก์ที่ปรากฏ เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ระบบจะขึ้นหน้ายืนยันการใช้งาน คลิกเริ่มต้นใช้งานระบบ นำรหัสผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และกรอกรหัสภาพให้ถูกต้องที่ช่อง Captcha แล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบ ระบบจะส่งรหัส OTP 6 หลักไปยังอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ เพื่อใช้เป็นรหัสผ่านการเข้าใช้งานระบบ ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะนำท่านเข้าสู่การยื่นบัญชี ซึ่งผู้ยื่นสามารถกรอกข้อมูลบัญชีและตำแหน่งที่ต้องการยื่น โดยคลิกที่เพิ่มตำแหน่ง กรอกข้อมูลการแจ้งทะเบียนผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน และคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล หรือถ้าต้องการให้ระบบค้นหาตำแหน่งที่ยื่น ให้คลิกที่ค้นหา กรอกชื่อ ตำแหน่งที่ช่องกรอกคำค้น ระบบจะแสดงชื่อ ตำแหน่งที่ยื่น เลือกไอคอนรูปเอกสารเพื่อบันทึกข้อมูลบัญชี ต่อมาให้สังเกตไอคอนทางซ้ายมือเพื่อบันทึกข้อมูล